ตาเหลือกแล้ว เอ็ม จี ห้า รถสายพันธุ์อังกฤษโฉมใหม่อาจทำให้เบนซ์ต้องอายเพราะสิ่งนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดข่าวสารเรื่องรถอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด โค้งสุดท้ายแล้วสำหรับ All New เอ็ม จี ห้า ที่จะเปิดตัวให้คนไทยได้ยลโฉมและจับจองกันภายในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้แล้ว หลังจากที่มีรูปและสเปคออกมากันมากมาย แต่ละคนก็ต่างออกความเห็นกันไม่น้อย หากใครมีความสนใจแนะนำให้ดูคลิปให้จบนะครับ จะได้รู้ว่ารถเก๋งสี่ประตูสไตล์คูเป้หลังคาลาดสไตล์เบนซ์แบบนี้ มีอะไรที่เด่นและมีอะไรที่ด้อยบ้าง พวกเราชาวที่สุดจะมาเล่าให้ฟังกันครับ เอ็ม จี ค่ายรถสายพันธุ์อังกฤษเชื้อสายจีน สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการรถยนต์เมืองไทย ด้วยยอดขายรวม สองหมื่นแปดพันสามร้อยสิบหก คัน เติบโตขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเป็นผู้เล่นตัวท็อปๆในกลุ่ม เอส ยู วี ของตลาดไทย แถมมีส่วนแบ่งทางการตลาดในกลุ่มรถยนต์พลังงานไฟฟ้าสูงเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ เอ็ม จี มั่นใจที่จะเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆในเมืองไทย และแน่นอนหนึ่งในนั้นก็คือรถเก๋งขนาดเล็กค่อนมาทางกลางอย่าง เอ็ม จี ห้า แต่ทว่าหลายคนคงจำกันได้ เอ็ม จี เองก็เคยนำเข้า เอ็ม จี ห้า เข้ามาขายในไทยเมื่อปี สองพันสิบห้า แต่ก็ต้องยุติการขายไปใน สาม ปีให้หลัง เพราะด้วยยอดขายในไทยที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน และทางจีนเองก็ยุติการผลิตรถรุ่นนี้ด้วยเช่นกัน แต่พอมาถึง เอ็ม จี ห้า โฉมนี้ นอกจากหน้าตาหล่อเหลาเอาการแล้ว ภายในก็สวยสมกับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นรถสายพันธุ์อังกฤษเลยทีเดียว โดยมีดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นในแบบ Third Generation Family Design หรือการออกแบบสำหรับคนรุ่นใหม่ หรือครอบครัวรุ่นใหม่นั่นเอง ดีไซน์ภายนอกจะมีกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ประดับด้วยเส้นแนวตั้งสีดำ ประกบโลโก้ เอ็ม จี แปดเหลี่ยมเน้นฮวงจุ้ยขนาดใหญ่ๆ พร้อมไฟหน้าทรงยาวเรียวแบบ แอล อี ดี โคมใหม่ ลงตัวด้วยกันชนหน้าทรงสปอร์ต ที่ออกแบบทั้งกระจังหน้าและช่องระบายอากาศที่มีขนาดใหญ่ ประกบกับล้ออัลลอย ห้าก้านคู่ ขนาด สิบหก นิ้ว พร้อมยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ในตัวเริ่มต้น และขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมยาง สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ในตัวรุ่นท็อปๆ ด้านท้ายจะมีไฟท้าย แอล อี ดี ประกบกันชนหลังใหม่ พร้อมคิ้วชายล่าง ติดตั้งท่อไอเสียคู่ และยังมีกระจกโอเปร่าที่เสาด้านหลัง ช่วยสร้างเอกลักษณ์ให้โดดเด่นขึ้น แต่มองผ่านๆก็มีความคล้ายคลึงเจ้า Mercedes-Benz ซี แอล เอ อยู่นะ สงสัยเจ้า ซี แอล เอ จะต้องได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจ้า เอ็ม จี ห้า คันนี้แน่ๆ ภายในห้องโดยสารถูกติดตั้งหน้าปัดขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดสาม นิ้ว พร้อมหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว เสริมด้วยระบบเครื่องเสียง Yamaha Hi-Fi Audio พร้อมลำโพง หก ตำแหน่ง เครื่องปรับอากาศเป็นแบบออโต้ สั่งงานด้วยเสียง พร้อมกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในเมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายที่สูดดมเข้าไปร่างกายก็อาจจะเป็นภูมิแพ้ เบาะนั่งกึ่งหนังแท้ สปอร์ต ปรับไฟฟ้า หก ทิศทางด้านคนขับ กับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านทรงท้ายตัด บ่งบอกถึงความสปอร์ตเต็มขั้น พร้อมหลังคาซันรูฟแบบเบิ่มๆ แม้ว่าปัจจุบัน เอ็ม จี ประเทศไทย จะทำยอดขายเป็นกอบเป็นกำจากรถ เอส ยู วี Crossover แต่ก็ยังขาย เอ็ม จี สาม สำหรับทำตลาดในกลุ่มรถ Eco Car ซึ่งก็ไม่ได้สร้างยอดขายให้กับ เอ็ม จี มากมายนัก หรือพูดกันอีกอย่างหนึ่งก็คือขายไม่ออกนั่นเอง พอมาเป็น All New เอ็ม จี ห้า สองพันยี่สิบสอง ใหม่ จะกลับเข้ามาตีตลาดไทยอีกครั้ง เพื่อเป็นคู่แข่งในกลุ่มรถระดับ B segment ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น Honda City หรือ City Hatchback Toyota Yaris Ativ Mazda สอง และ Toyota Vios ที่น่าสนใจคือ ถึงแม้ว่าตัวรถ เอ็ม จี จะจัดอยู่ในกลุ่ม B segment ในประเทศไทย แต่ก็มีขนาดที่ใหญ่เทียบเท่ารถ C segment อย่าง Honda Civic หรือ Mazda สาม โดยมิติตัวรถใหญ่ขึ้นจากรุ่นก่อน มีความยาว สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร และฐานล้อ สองพันหกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร หากเรามาเทียบกับ Civic โฉมใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในบ้านเรา เอ็ม จี ห้า จะมีมิติยาวกว่า สอง มิลลิเมตร กว้างกว่า สี่สิบสอง มิลลิเมตร สูงกว่า สิบสี่ มิลลิเมตร แต่ระยะฐานล้อสั้นกว่า ห้าสิบห้า มิลลิเมตร เรียกว่าขนาดตัวรถไม่ธรรมดาข้าม segment กันเลยก็ว่าได้ ขุมพลังเครื่องยนต์ของ เอ็ม จี ห้า ที่เปิดตัวแล้วในต่างประเทศ จะให้เป็นเครื่องใหญ่กว่าคู่แข่งใน B segment ทั้งหมด โดยจะให้มาเป็นเครื่องเบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร Blue Core สองจุดศูนย์ Megatech ที่สามารถเลือกได้ทั้งแบบมีเทอร์โบที่เพิ่มกำลังสูงสุดเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ประกบกับเกียร์คลัตช์คู่ เจ็ด จังหวะ และเครื่องเบนซินแบบไม่มีเทอร์โบ ผลิตกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที และด้วยเครื่องเทอร์โบที่มีพละกำลังขนาดนี้ มันจะข้ามไปท้าชนกับ Honda Civic อาร์ เอส Turbo เจ้าตลาด C-Segment ในไทยได้สบายๆ ซึ่งทำให้ เอ็ม จี ห้า เป็นรถที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อย แต่ทาง เอ็ม จี ประเทศไทยก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าจะนำตัว เอ็ม จี ห้า รุ่นเครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo เข้ามาขาย ก็คงต้องรอดูกันอีกสักนิดตอนเปิดตัว ว่าจะเป็นจริงหรือไม่ ทาง เอ็ม จี ประเทศไทยจะให้เป็นเครื่องยนต์อะไรมา หากเราข้ามไปดูรีวิวจากสื่อจีน ก็ได้มีการรีวิวเจ้า เอ็ม จี ห้า ตัวใหม่กันไปบ้างแล้ว โดยได้ให้ความเห็นกันว่า ตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร เอ็น เอ แบบไม่มีเทอร์โบ ให้ความเร็วช่วงต้นได้ดี ตอบสนองไวไปจนถึงระดับ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์ ซี วี ที ถือว่าเหมาะสมและเข้ากับตัวรถมากๆ โดยเฉพาะการขับในเมือง ยิ่งเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ลิตรติดเทอร์โบแล้ว ยิ่งมีเรี่ยวแรงในช่วงต้นมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจน ถ้าพูดถึงช่วงล่างของ เอ็ม จี ห้า ใหม่ จะเป็นแบบ MacPherson Strut แบบปรับได้ในด้านหน้า และระบบ Torsion Beam คานแข็งในด้านหลัง ถือว่าขับสบายและขับง่าย เมื่อเจอถนนที่ไม่เรียบ หรือเป็นหลุมเป็นบ่อ ก็สามารถลดแรงสั่นสะเทือนได้พอสมควร เป็นการเซ็ตช่วงล่างแบบขับสบายเป็นหลัก ในช่วงจังหวะเปลี่ยนเลนฉุกเฉิน ความรู้สึกพวงมาลัยจะไวพอตัว และตัวถังก็พอจะมีอาการโคลงเคลง หรือ body roll ให้รู้สึกอยู่บ้าง ซึ่งก็เป็นผลข้างเคียง จากการที่เซ็ตช่วงล่างเน้นความนิ่มนวลเป็นหลัก ถึงแม้ว่าจะรับคำชมจากสื่อจีนอยู่ไม่น้อย ในเรื่องของออปชันและดีไซน์ที่ดียอดเยี่ยม แต่ก็มีข้อเสียอยู่บ้าง โดยเฉพาะเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรตัวธรรมดา ที่ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงสักเท่าไหร่ แถมมีเสียงของเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างดัง ระดับคำราม เมื่อต้องกดคันเร่งแซงคันหน้า ถ้าอยากได้ความแรงและความสปอร์ต แนะนำให้ขยับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบแทน แต่ระบบเกียร์คลัตช์คู่ เจ็ด จังหวะในตัวรุ่นเทอร์โบ ก็ชอบที่จะทำตัวติดศิลปิน คาดเดาได้ยาก ทำให้น่ารำคาญอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะเวลาเราอยากจะขับแบบดุดัน หรือเมื่อต้องการเร่งแซง หากมาสรุปตัวรถ เอ็ม จี ห้า โดยรวมแล้ว ดีไซน์แบบรถ จี ที Coupe สปอร์ตหลังคาลาด สไตล์รถเบนซ์ ถือว่าทำได้ดีมาก ทั้งภายนอกและภายใน หาตัวจับเทียบได้ยากใน segment นี้ ตอบโจทย์คน Gen Z ที่ชอบความสดใหม่ ขุมพลังของเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ ไม่เพียงแต่ตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดี แต่ยังสามารถขับแบบบู๊ล้างผลาญในบางครั้งได้อีกด้วย แต่สำหรับตัวรุ่นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ธรรมดา คงต้องหาวิธีปรับปรุง เรื่องเสียงเครื่องคำรามที่ดัง และพละกำลังที่เหมือนรถคันนี้กำลังจะอ่อนแรง โดยเฉพาะในช่วงตอนเร่งแซงกันสักหน่อย เกียร์ ซี วี ที ในรุ่นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ธรรมดา ถือว่าเปลี่ยนเกียร์ได้ smooth ใช้ได้ แต่เกียร์ Dual Clutch เจ็ด Speed ในรุ่นเครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo ก็อาจมีรำคาญใจบ้างในบางช่วง พูดถึงราคาขายในจีน เอ็ม จี ห้า รุ่นใหม่นี้จะมีราคาอยู่ที่ หกหมื่ มื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน หรือราวๆ สามแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ไปจนถึงตัวท็อปราคา สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ส่วนในไทยนั้นคาดการราคาจำหน่ายกันไว้ที่ หกแสน ถึง แปดแสน บาท ซึ่งเป็นราคาใกล้เคียงกันกับ เอ็ม จี ห้า โฉมเก่า แต่มีโอกาสที่จะเปรี้ยงปร้างไม่ได้แปลกเหมือนโฉมเดิม เพราะด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเกินหน้าเกินตา และออปชั่นที่ดูมีโอกาสอัดแน่นคุ้มเกินราคา เอ็ม จี ห้า เวอร์ชันไทยจะมาสเปคไหน ก็อดใจรอกันอีกสักนิด ตัวรถคาดว่าจะเปิดตัวภายในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ และพวกเราชาวที่สุดจะนำรายละเอียดมาให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอน ฝากกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ